สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ตอนนี้นะคะ หมวยพาลูกค้ามาอยู่ในส่วนของโซน รถเข้าใหม่นะคะ โกดังสามนั่นเองนะคะ รถเข้าใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รอการปรับสภาพนะคะ เก็บงานนะมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ หมวยจะมารีวิวรถคันนี้เลย นี่ตามป้ายด้านหลังเลยนะคะ เป็นรถของบริษัทเพชรยนต์ บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง แยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ เป็นรถจำเอ่อเป็นบริษัทจำหน่ายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในเขตมีนบุรีนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อ่าเป็น Suzuki Ciaz นะคะ เป็นภาพลักษณ์ใหม่ของ Eco Car เลยนะคะ สไตล์สปอร์ตนะคะคันนี้ มี body ที่กว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็เป็น Eco Car ที่ได้มาสี่สูบแล้วนะคะ เครื่องพันสองนะคะ ตัวนี้เน้นประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ค่ะ ปี สองพันสิบห้า จดปี สิบหก ค่ะ ลูกค้าค่ะ หมวยจะบอกว่าเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ราคาขายน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนประมาณ ห้าพัน นะคะ นี่เลย ได้ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ลูกค้าค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใส่ปิ๊งเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในภายนอกกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะ ให้ชมแบบไม่ต้องเก็บงานกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ Suzuki Ciaz นะคะ คันนี้จะได้มาเป็นอ่าไฟ โปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้เป็นไฟสีสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ เป็นฮาโลเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็ของเขานะคะ กระจังหน้าเขานะคะ จะได้มาเป็นแบบโครเมียมเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูสปอร์ตไหมเอ่ย นี่ แล้วก็กันชนเขานะคะ จะเป็นแบบสีดำนะคะ จะตัดกับสีกับตัวรถเลยนะคะ อ่า ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยค่ะ ลูกค้าค่ะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ล้อยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ตัวนี้ ในส่วนของยางนะคะ ยางยางยังเป็นอ่า ปีเก่าอยู่ตัวนี้ถ้าลูกเดี๋ยวเราจะปรับสภาพให้นะคะ คือจะเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะ ยางเปอร์เซ็นต์ใหม่ให้เลยนะคะ อ่า ไฟเลี้ยวเขานะคะ จะอยู่ที่ข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ซี วี ที นั่นเองนะคะ นี่เลย กระจกมองข้างนะคะ เขาสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ อ่า ติดตั้งในส่วนของกันรอยมานะคะ ของ Suzuki แท้นะคะ แล้วก็ที่ได้มาจะเป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียมเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลย แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ เอากุญแจรถก่อน นี่เลยนะคะ หมวยเบิกมาแล้วกุญแจ ในส่วนของภายในรถนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นโทนสีดำนะ โซนภายในนะคะ แต่ว่าเบาะที่ได้มานะคะ จะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ ตัวนี้มันก็จะดูสปอร์ตขึ้นนะคะสำหรับเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมานะคะ แต่ว่าภายในกว้างมากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่เลยค่ะ กว้างมากเลยนะ ขนาดเดียวกันกับอ่า body จะใกล้ๆกับพวกอ่าอเมร่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ เขาจะได้มาเป็นแบบสี่สูบแล้วนะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ นี่มีพรมมาหมดเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ เขาติดตั้งจอมานะคะ เป็นจอ Pioneer นะคะ ตัวนี้ปกติรุ่น จี แอล จะเป็นวิทยุธรรมดานะคะ หมดสตาร์ทให้ดูเลย เสียงนิ่มมากค่ะลูกค้าค่ะ นี่เลยค่ะ เลขไมล์เก้าหมื่นห้าพันนะคะ ให้เห็นจะๆเลยนะคะ นี่ เกียร์ออโต้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่เนาะ แล้วก็ที่บอกว่าเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนจอมานะคะ แล้วก็จอตัวนี้นะ เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ น่าจะเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ อ่ามีจอถอย เดี๋ยวมดใส่เกียร์ถอยให้ดู โอ้ยกล้องไม่ค่อยเห็นเลยลูกค้าค่ะ มีกล้องถอยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหมวยถ่ายให้ดูนะคะ อ่า มีมีกล้องถอยนะคะ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อกับ iPad นะคะ ตัวนี้ นี่ยี่ห้อดีเลย Pioneer ลูกค้า คือเจ้าของเดิมติดตั้งมานะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ระบบมือนะ แล้วก็ นี่ ถ้าตัวนี้นะคะ เขาเขาจะมีช่องช่องต่อปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งอ่ะ คือให้ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าตัวคันนี้นะเจ้าของเดิมเขาต่อมานะคะ เพื่อที่จะให้ต่อกับสายอ่าอุปกรณ์เชื่อมต่อปลั๊กไฟอ่ะได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ปิดไว้สวยๆ อืม นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ นี่เลยช่องเก็บสัมภาระด้านข้างนะคะ ภายในนะคะจะโทนสีดำแล้วก็ตัดกับสีเทานะคะ นี่ นี่แหละค่ะ อ่า เห็นหรือยังเอ่ย กล้องหมวยจะพอดีแสงมันเยอะนิดนึง นี่แหละค่ะ อ่า ได้มาจอถอยมาแล้วนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ไฟในรถนะคะ ติดได้ปกตินะคะ บังแดดนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Suzuki Ciaz นะคะ ถือเป็นรถครอบครัวนะคะ เพราะด้านหลังกว้างอย่างที่บอกนะคะ กว้างมาก แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยเขานะคะ ตัวนี้ที่เขาให้มาจะเป็นระบบล็อกเด็กนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ระบบล็อกเด็กคือถ้าเราทำทำการล็อกนะคะ ก็คือเด็กหรือคนที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะคะ อยู่ด้านในนะคะ จะเปิดประตูจากด้านในไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแบบอันนี้เอาไว้ป้องกันเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ เวลาแบบเราขับขี่รถเนี่ยลูกคือแบบเด็กเนาะดื้อนิดนึงนะ มาแงะมาเปิดปึ้ง เปิดประตู ตัวนี้นะคะ เป็นระบบล็อกเด็ก ไม่ให้เด็กเปิดมาได้นะคะ เราจะเปิดได้เฉพาะข้างนอกนะคะ ตัวนี้ที่ได้มาเนาะ แล้วก็ในส่วนของห้องเก็บผู้เออที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ แสงแดดเยอะนิดนึงนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ จะเปิดด้านในนะคะ ก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างมาก มีถาดท้ายมาให้ด้วยนะคะคันนี้ อันนี้คือ ยางยางอะไหล่ของน่าจะของเจ้าของเดิมนะคะ แต่ว่าส่วนส่วนมากแล้วหรือว่าไม่ใช่ส่วนมากเป็นของ Suzuki เลยนะคะ เขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้ เขาจะเป็นในส่วนของชุดปะฉุกเฉินนะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่า Suzuki Ciaz คือ body เขากว้างนะคะ แต่ว่า ซี ซี เขาน้อยเนาะ ซี ซี เขาแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะ เขาก็เลยเอาน้ำหนักออกค่ะลูกค้าค่ะ จะไม่มียางอะไหล่มาให้ทุกคันนะคะ ของป้ายแดงจะไม่มีอะไหล่มาให้เลยนะคะ ของ Suzuki Ciaz นะคะ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดปะฉุกเฉินนะคะ นี่เลยสำหรับ Suzuki Ciaz นะคะ ที่ที่หมวยพูดได้ชัดเต็มปากเลยนะคะ เพราะว่าหมวยก็ขับคันนี้อยู่เอ้ยไม่ใช่คันนี้ หมวยก็ขับ Suzuki Ciaz อยู่นะคะ ของหมวยจะเป็นรุ่นอ่าโฉมนี้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นปี สิบเจ็ด คันนี้จะเป็นปีปีเก่าหน่อยปี สิบห้า จดปี สิบหก แต่ราคาน่ารักมากเลยลูกค้า สองแสน กลางๆ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ยาวๆเลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ จะเปิดตรงนี้ อ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อน มันจะร้อนๆนิดนึง นี่เลย ให้เห็นรถสภาพสุแบบ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ คือยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ใช่ใช้งานพูดผิด <laughs> อึ๊บ นี่เลยค่ะ เลขเครื่องเขานะคะ เลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ นี่เลย ไม่มีการโดนแกะมานะคะ คานเดิมนะคะ เราจะให้เห็นว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เราคัดแต่รถสวยคุณภาพเกรด เอ มาให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย คันเลยนะคะ นี่ ในส่วนของคันนี้นะคะ ตัวนี้คือเขาใช้งานปกติเนาะ ฝุ่นฝนยังมีนะ แต่ว่า อ่า อ่ะ แผงกันความร้อนเนี่ย ลูกค้าดูเลย คือเจ้าของเดิมคือแบบ ก็โอเคนะ ถือว่า ใช้งานมาแบบไม่ ไม่น่าเกลียดแบบไม่หลุดลุ่ยไม่ฉีกขาดนะคะ ถือว่ารถสภาพยังดีนะสำหรับปี สิบห้า สำหรับปี สิบห้า จดปี สิบหก คันนี้นะคะ ในส่วนของ Suzuki คันนี้นะคะ เอ่อ เครื่องยนต์ สิบสอง เอ่อ รหัสนะคะ เค สิบสอง บี นะคะ คันนี้นะคะ ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เก้าสิบเอ็ด แรง แรงม้า เป็นชุดเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า โลลิตรเลยนะคะ จะเลิศเลิศมาก ประหยัดน้ำมันแท้นะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเราจะได้มาเป็นแบบสี่สูบแล้วนะคะ สี่สูบดียังไง สี่สูบนะคะ พวก อ่า อะไหล่ พวกอะไรอย่างงี้นะคะ หาง่ายนะคะ นี่ เกียร์ ซี วี ที ตัวนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใหม่ๆอยู่นะ ถือว่าไม่ช้ำนะ สำหรับปี สิบห้า จดปี สิบหก คันนี้นะคะ แล้วก็ราคากลางๆเลย ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถ อีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เลยตอบโจทย์นะคะ Suzuki Ciaz ค่ะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ค่ะ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะคะ ลูกค้าค่ะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนค่ะ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ คันนี้ค่ะ ราคาขายขายแค่ สองแสนหกหมื่น หมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่ไม่มีรอยไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ เรากล้ารับประกัน warranty ได้เลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าติดต่อเบอร์หมวยนะคะ หน้าไลน์นะคะ นี่ ลดราคาแบบนี้สวยๆแบบนี้มาไวออกไวนะ หมวยบอกเลย หมวยก็เลยรีบมาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ แบบยังไม่ต้องปรับสภาพยังไม่ต้องไปจอดข้างนอก ถ้าจอดข้างนอกลูกค้าไม่เห็นนะโอ้ยไปไปไวแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ หมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้าหมวยจะมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติม ลูกค้าสามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้หมวยทำคลิปมาให้ลูกค้าดูครั้งต่อๆไปนะคะ ว่าจะมีรถอะไรเข้าใหม่ ๆ มาบ้างนะคะ วันนี้นะคะ หมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมมาก ๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ